ศุลกากรจังหวัดมุกดาหารเตรียมประสานหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อจะกวดขันกองทัพมดที่ลักลอบนำเข้าและส่งออกสินค้าที่ไม่ผ่านพิธีทางศุลกากรและสินค้าผิดกฎหมายตามแนวลำน้ำโขงครับ สินค้าที่กำลังขนลงเรือหางยาวข้ามแม่น้ำโขงที่บ้านนาโปกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองมุกดาหารเพื่อจะลักลอบส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งผู้สื่อข่าวบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีสินค้าอีกหลายรายการโดยเฉพาะแก๊สหุงต้มซึ่งเป็นสินค้าควบคุมที่ต้องขออนุญาตนำเข้าส่งออกถูกลักลอบส่งออกไปเช่นกัน นายสมยศไม้หลักศรีนายด่านศุลกากรมุกดาหารยอมรับว่าตลอดแนวแม่น้ำโขงที่มีระยะทาง 72 กิโลเมตรและกำลังพลที่มีจำกัดทำให้ยังเกิดการลักลอบนำเข้าและส่งออกในลักษณะของกองทัพมดอย่างต่อเนื่อง สินค้าที่ลักลอบนำเข้าส่วนใหญ่ก็เป็นกระเทียมรวมทั้งเครื่องในสัตว์ที่ขออนุญาตผ่านแดนเพื่อส่งออกไปยังประเทศที่ 3 แต่กลับลักลอบนำกลับเข้ามาขายในไทยอีกครั้งหนึ่ง การลักลอบส่งสินค้าในช่วงกลางวันทำให้ด่านศุลกากรต้องเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบตลอดแนวแม่น้ำโขงรวมทั้งประสานไปยังหน่วยความมั่นคงให้เข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งครับ